สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีสอนนะครับ Super วี พี Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสด โอ้โห สนุกสนานกันมากๆ ทีมงานเราเดินทางมาจากทั่วประเทศนะครับ เห็นหน้างานจริงเลย เพราะหน้างานจริงเราอยู่ติดกับสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการเลย บอกทุกข้อมูลทุกความลับนะครับ เช้านี้เราคุยกันในประเด็นที่หลายๆคนอาจจะเจออยู่ ดูเผินๆเหมือนไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย แต่มันกัดกร่อนกำลังใจกัดกร่อนจิตใจของเรามาโดยตลอด โดยเฉพาะคนข้างๆ สังคมสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเดินทางต่อไป มุ่งมั่นต่อไป แต่วันนี้เรามีสามเคล็ดลับ สามแนวคิดให้ทีมงานเราใช้ในการเดินทาง สามเคล็ดลับหุบปากคนข้างๆที่บอกว่าเราทำไม่ได้ หลายๆคนเจอครับ เจอมากเจอน้อยแตกต่างกัน แต่คนที่ประสบความสำเร็จคนที่สร้างความแตกต่างอะไรบางสิ่งบางอย่าง มักจะเจอคนกลุ่มนี้ครับ สวัสดีตอนเช้าครับคุณพีรพัฒน์สามเคล็ดลับหุบปากคนข้างๆที่บอกว่าเราทำไม่ได้ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งน้องเบสสวัสดีครับ
ครับ
อ่าอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยเผลอแป๊บเดียววันจันทร์อีกแล้ว โอเคลูกไปเดี๋ยวพ่อไลฟ์แป๊บเดียวอ่าน้องบอสสวัสดีครับผมนี่น้องบอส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 กับน้องเบสนะครับมีผมยัง
ยัง
นอนหลับสบายไหมเมื่อคืน <laughs> ตื่นเช้าหน่อยตื่นประมาณหกโมงนะครับโอเคลูกขอบคุณมากๆไปเดี๋ยวเจอกันสามเคล็ดลับหุบปากคนข้างๆที่บอกว่าเราทำไม่ได้ข้อหนึ่งข้อหนึ่งอ่าอย่าไปให้ความสำคัญ ในความหมายคือไม่ใช่แบบทำเย็นชาทำเมินเฉยอะไรประมาณนั้นนะก็คือเราก็นิ่งๆของเราไปโดยเฉพาะคนข้างๆสามีภรรยานะครับอย่าไปให้ความสำคัญ แต่ว่าไม่ใช่ถึงกับแบบทำค้อนใส่เขาหรือว่าแบบทำเมินเฉยทำเย็นชาทำไม่มีอารมณ์อะไรประมาณนี้คือไม่ต้องถึงขนาดนั้นแล้วก็ชวนคุยเรื่องอื่นไปนะครับชวนคุยเรื่องอื่นไปขยายผลเรื่องอื่นไปให้ความสำคัญเรื่องอื่นไปเพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางหัวใจสำคัญคือมันคือการที่เราจะเป็นคนเปลี่ยนทิศทางในการสื่อสารในการพูดคุย อันนี้คือหัวใจสำคัญ แต่ถ้าคนข้างๆบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกโอ้โหไร้สาระต่างๆนานา แล้วคุณไปแบบเย็นชาเลย อ่า อะไรงอนใส่เขา นะครับหรือว่าทำกิริยาท่าทางอะไรที่มันรู้สึกว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดี อันนี้โดยเฉพาะคนใกล้ตัวจริงๆนะ อาจจะทำให้บรรยากาศ ไม่ work แล้ว <laughs> นะครับอยากให้ทีมงานเราที่เจอแบบนี้ อะไร เปลี่ยนเป็นคนเปลี่ยนทิศทางในการสื่อสารพูดคุยเรื่องใหม่ชวนคุยเรื่องใหม่ไปเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ห่างๆน้อยนะครับ เป็นคนที่แบบสังคมสิ่งแวดล้อมร่วมเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย เราก็นิ่งๆของเราไปไม่ต้องเยอะแยะมากมาย เพราะสิ่งที่เราให้ความสำคัญจะยิ่งขยายผล อย่าไปให้ความสำคัญ อย่าไปต่อปากต่อคำอย่าไปเถียงอย่าไปโต้แย้งอะไรไม่มีประโยชน์ครับ นะครับสิ่งที่เราให้ความสำคัญจะยิ่งเพิ่มขยายผลจำไว้นะ และเราจะเป็นคนและเราจะเป็นผู้นำในการชี้นำเปลี่ยนเรื่องใหม่ๆในการเปลี่ยนความสนใจใหม่ๆใช้ได้ครับ ถ้าเขาว่ามาพูดมาแล้วก็ ชวนคุยเรื่องอื่นไปถ้าคนที่นั่งเบาะข้างๆนะ <laughs> เดี๋ยวสวัสดีครับพี่เตชิตนะครับ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับนะครับขอบคุณมากๆมาเจอกันนะครับสวัสดีครับพี่สมเกียรติตอนเช้าๆอากาศดีมากๆเช้าๆอย่างนี้ต้องบอกว่าอากาศดีฉันสดใสมีพลัง ฉันมีความสุขฉันพร้อมที่จะเดินทาง ฉันพร้อมที่จะมุ่งมั่นเพื่อทำฝันให้เป็นจริง ต้องเทรนตัวเองอย่างนี้นะ นะครับแล้วอารมณ์มันจะตามเราไป กาดอกจันไว้ เราจะต้องเปลี่ยนอิริยาบถก่อนเปลี่ยนภาษากายก่อน อารมณ์มันถึงจะเปลี่ยนผู้นำทุกๆคนเป็นเช่นนี้ครับ ถ้าเราให้อารมณ์ดีก่อนนะครับ อารมณ์รู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน ไม่ได้ลงมือทำครับ จะเป็นความคิดของอคนส่วนใหญ่แต่ผู้นำเขาจะเป็นคนที่เปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนภาษากายเพื่อให้อารมณ์ตามไป เขาเป็นเจ้านายของอารมณ์เขาเอง นะครับ ทำถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะทำรู้สึกว่าอึดอัดใจรู้สึกว่าไม่สบายใจแต่มันเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ สวัสดีครับคุณยุ้ยนะครับและ ทีมงานท่านเจ้าของโครงการทุกๆท่านนะครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนสวัสดีครับพี่ชูเกียรติ สามเคล็ดลับหุบปากคนข้างๆที่บอกว่าเราทำไม่ได้ สิ่งที่เราให้ความสำคัญจะยิ่งเพิ่มขยายผลเราจะเป็นคนเปลี่ยนทิศทางในการสื่อสารในการพูดคุย ข้อสองครับข้อสอง จำไว้ตลอดชีวิตเลย เราไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนความคิดของใครครับ เรามีชีวิตหนึ่งชีวิต เกิดมาหนึ่งครั้งบนโลกใบนี้ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนความคิดใคร โอ้โหก็เขาโดนปลูกฝังมีข้อมูลมีประสบการณ์มีการเรียนรู้ในชีวิตของเขาตั้งแต่เด็กจนถึงโตจนถึงอายุขนาดนี้แล้ว มันฝังแน่นมาขนาดไหนแล้วล่ะ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนครับ เรามีหน้าที่พัฒนาตัวเราเองลงมือทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วพอถึงจุดหนึ่งเขาอยากที่จะ นำไปเป็นต้นแบบ ก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งดีๆที่สามารถที่จะ ก๊อปปี้ได้ที่จะต่อยอดได้ที่จะเรียนรู้จากเราได้อันนั้นแล้วแต่เขา แต่หัวใจสำคัญจำไว้ตลอดชีวิตเลยนะ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนความคิดใคร ถ้าใครคิดว่าฉันจะต้องเปลี่ยนความคิดของคนนี้ให้ได้ คุณจะแบกภาระอันหนักอึ้งซึ่งหาจุดจบไม่เจอ และคุณจะโฟกัสผิดที่ทันที แต่ละวันเราจะใช้ชีวิตแบบเหมือนโกรธเหมือนไม่ให้อภัยเหมือนจะต้องเอาชนะไอ้คนนี้อะไรประมาณนี้ บอกก็เลยครับ ไม่มีประโยชน์ พัฒนาตัวเองพอโฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเองพอทำตัวเองให้ดีทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จทำตัวเองให้มีความสุข โอเคนะ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนความคิดใครถ้าเขาอยากที่จะเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนเขาเอง แต่ก็อาจอาจจะมีเราเป็นต้นแบบอาจจะมีเราเป็น ตัวอย่างอะไรก็แล้วแต่เขา เห็นผลลัพธ์ของเราแล้วแต่เขา แต่การเดินทางของเราอย่าไปคิดว่าจะเปลี่ยนความคิดใคร นะครับไม่งั้นคุณจะต้องวิ่งตามเขาไม่ต้องวิ่งตามคนทั้งโลกใบนี้มันไม่ไหวแล้วครับ นะครับเคล็ดลับข้อที่สาม ข้อที่สามถ้าเราเข้าใจข้อนี้เราจะโคตรเบาและสบายตัวเลย นะครับสามเคล็ดลับหุบปากคนข้างๆที่บอกว่าเราทำไม่ได้เคล็ดลับข้อที่สามคือ เขา มีความคิด มีกรอบและก็มีความเชื่อแค่นั้นเองครับ ที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ทำไม่ได้ อย่าเลย มันไม่ได้หรอกก็เพราะว่าเขามีความคิดความเชื่อมีประสบการณ์แค่นั้น และที่สำคัญคือ ก็เขาทำไม่ได้ด้วยไง ก็เขาทำไม่ได้ด้วยเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันทำไม่ได้หรอก เขามีความคิดแค่นั้นมีประสบการณ์แค่นั้น มีทักษะมีการเรียนรู้มาแค่นั้น ถ้าว่าการจริงๆคุณจะไปใส่ใจเหรอ คุณจะไปแคร์เหรอ คุณจะไปให้ความสำคัญเหรอ เราสมควรที่จะเห็นอกเห็นใจเขามากกว่า โอเคไหมสมควรที่จะเห็นอกเห็นใจเขามากกว่านะครับ แต่ไม่ได้ดูถูกนะ อ่าแต่ในในหัวลึกๆของเราก็คือ เออโอเคเว้ยเขาคิดได้แค่นี้เพราะเขามีความรู้แค่นี้เองนะ วงเล็บไม่ได้ดูถูกนะไม่ได้ดูถูกแต่เขาคิดได้แค่นี้เพราะว่าเขามีความรู้แค่นี้เขามีประสบการณ์แค่นี้เขาเกิดและเติบโตจากสิ่งแวดล้อมสังคมแค่นี้เองเว้ยเขาก็เลยคิดได้แค่นี้ สุดท้ายแล้วแต่ละคนนะครับ คิดและตัดสินใจจากมุมมองของแต่ละคน มองผ่านเวผ่านแว่นผ่านเลนคนละเลน อยู่ในคนละมุมมองอยู่ในคนละจุด อยู่คนละประสบการณ์ เราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปโกรธไปเกลียดหรือไปต่อว่าเขาครับ ต้องเห็นอกเห็นใจเขา โอเคไหมครับต้องเห็นอกเห็นเห็นใจเขา เพราะเขารู้แค่นั้นเขามีประสบการณ์แค่นั้น เขารับความเสี่ยงความกดดันได้แค่นั้นแล้วที่สำคัญเขาไม่เคยทำได้ พอเขาไม่เคยทำได้เขาก็เลยไม่เชื่อไงว่ามันจะเป็นไปได้แล้วก็คิดว่าคนอื่นก็คงทำไม่ได้ด้วยเช่นกัน ถ้าเราเข้าใจข้อสามแล้วคุณจะโคตรสบายใจเลย เราก็จะดูเหมือนว่าเออโอเคมุมมองของเขาประมาณนั้นมุมมองของนายกนายขอนายคอนายงอประมาณนั้นแต่มุมมองของเราก็คืออย่างนี้ สบายใจเราจะแยกแยะ เราจะแยกแยะคนกขอคงอแยกแยะออกนะเราจะไม่เอาความคิดของเขามาใส่ในตัวเราคนเดียวแล้วเราก็ คิดอย่างนี้ว่าทำไมมึงถึงคิดอย่างนี้มันมึงทำไมถึงพูดอย่างนี้ เราจะมีพลังงาน ที่ดีเราจะโฟกัสถูกที่ถูกจุด เราจะไม่เอาความคิดของคนอื่นมาใส่ในหัวเราทุกทุกคนที่แบบโอ้โหวุ่นวายไปหมดเลย แล้ว ผลลัพธ์คุณจะโคตรเร็วบอกไว้เลยนะ ผลลัพธ์คุณจะโคตรเร็ว ไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังไม่ต้องมาหันซ้ายแลขวาต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย อย่างที่ผมบอกมาโดยตลอดโฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเองใครที่บอกว่าทำไม่ได้ก็เพราะว่าเขาทำไม่ได้ด้วยเช่นกันเขาก็เลยบอกว่าคนอื่นก็สมควรที่จะทำไม่ได้เหมือนเขา นะครับ แล้วมันหุบปากยังไง มันหุบปากเพราะว่าเราไม่ให้ความสำคัญเราไม่ไปต่อปากต่อคำเราโฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเองทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จ และแล้วเสียงมันจะค่อยๆหายไปหายไปหายไปไม่ใช่หายไปจากปากเขานะ มันหายไปจากหัวของเราครับผม เราจะรู้สึกว่ามันไม่มีเสียงพวกนี้อยู่ในหัวเราแล้วอีกต่อไป อาจจะผ่านมาแต่เป็นเหมือนอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะเข้าใจไหมเราไม่ได้เก็บมาใส่หัวน่ะ เหมือนเราขับรถ จิ้วผ่านไปอ่าเราเห็นแวบๆเฮ้ยมันอะไรวะอ่าแล้วคนข้างๆเราก็ถามเห็นเห็นอะไรไหม แต่เราไม่เห็นน่ะเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนั้นเราก็เลยไม่เห็นน่ะ มันผ่านไปอย่างนั้นเลย โอเคนะครับขอเป็นกำลังใจให้ให้ทุกทุกคน ใช้ชีวิตอย่างเต็มชีวิต ใช้พลังงานทุกๆวินาทีให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด อะไรที่ไม่สำคัญไม่จำเป็นไม่ต้องไปขยายผล ไม่ต้องไปขยายผล โดยเฉพาะคนที่บอกว่าไม่ได้ ไม่ work เป็นไปไม่ได้หรอกเลิกเถอะเนี่ยเรื่องของเขา นะครับเรื่องของเขาเพราะเขาทำไม่ได้ นะแต่เรื่องของเราเรามีเป้าหมายมีความฝันอะไร เราลงมือทำ และบอกอย่างหนึ่งนะเราลงมือทำไม่ใช่เพื่อจะเอาชนะใครไม่ใช่เพื่อที่จะพิสูจน์ให้ใครเห็นแล้วแต่เราลงมือทำเพราะเราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ดูแลคนที่เรารักได้ดีขึ้น นะครับเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆที่เขาอยากที่จะสู้เดินทางต่อไป ไม่ใช่หวังที่จะเอาชนะปากพวกนั้นไม่มีประโยชน์ครับ และเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับท่านเจ้าของโครงการ ทีมงานที่น่ารักทุกทุกท่านลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่าน นะครับ กฎของผู้ชนะมีเพียงคนเดียวคือห้ามล้มเลิก เดินทางต่อไป อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ แล้วเจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีคุณยศวลิสนะครับพี่ดวงคำสวัสดีครับนายหัวสวัสดีครับชายชาวนาคุณพรศักดิ์เย้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเร็วๆเร็วๆนี้นะครับจะได้โอนแล้วหอบเงินล้านเซลฟี่หน้าโครงการของตัวเอง นี่คือหลักฐานครับแล้วเจอกันครับผมผมโค้ชเดี่ยวครับสวัสดีครับบ๊ายบาย